สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสาม วันนี้ก็มาดูต้นลีลาวดีนะครับของบ้านลูกค้าเขาตัดแต่งกิ่งออกนะ ก็บอกว่าเอาไปชำหน่อยดีกว่าทิ้งเปล่าๆนะ ดอกก็สวยดีนะครับ เป็นดอกสีบานเย็นนะ ออกม่วงชมพูบานเย็นเนี่ย แล้วก็ไม่เลือกกิ่งดูว่ากิ่งไหนใช้ได้นะครับ เอากิ่งที่ไม่มีรอยโรคนะครับ กิ่งที่สมบูรณ์หน่อย ไม่คดไม่งอเกินไปและก็ไม่เป็นโรคนะ ผมก็จะมาตัดทำเป็นเฉียงๆนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการปักชำนะครับ นี่แบบตัดแบบนี้เฉียงๆไป ก็มีหลายกิ่งเลยครับ ตรงนี้ เมื่อก่อนแพงมากมายเลยนะ กิ่งหนึ่งก็หลายร้อย เดี๋ยวนี้ก็แจกจ่ายกันเลย ยังไงเราก็ไปชำขยายไว้ดีกว่าครับ วิธีชำนี่เราจะปล่อยให้มันเหี่ยวก่อนนะ เอากิ่งมาแล้วเราก็มาทิ้งไว้ในร่มไม่โดนแดดนะครับ ให้ได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะ สังเกตดูก็คือแผลที่เราตัดมามันจะแห้งไปเลยนะครับ แผลแห้งก็โอกาสที่จะเกิดการเน่าก็จะน้อยลงไปเยอะเลย แล้วก็เราก็มาเด็ดใบออกนะครับ พอถึงไม่เด็ดออกมันก็จะหล่นอยู่ดีนะ แต่เราเด็ดออกมันก็จะไม่ไปรกตรงที่เราชำครับ แล้วก็ปักลงไปเลยนะครับ ดินก็เป็นใช้ดินที่มันระบายน้ำได้หน่อยนะครับ ดินที่เหนียวเป็นดินเหนียวดินแข็งเกินไปดินที่อุ้มน้ำเกินไปก็ไม่ดี ผมจะใช้ไม้ปักด้วยนะครับ ไม้ปักด้านข้างนะครับ เพื่อพยุงนะ แล้วก็เชือกมัดไว้เลย พอเราชำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาไปไว้ในร่มรำไรในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็รดน้ำสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง ผ่านไปประมาณเดือนกว่าถึงสองเดือนนะ ถ้ามันมีเริ่มมีใบแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็แสดงว่าตัวเคแล้วเริ่มมีรากมีอะไรแล้ว เราค่อยใส่ปุ๋ยบางๆลงไปนะครับ ใส่ปุ๋ยแต่น้อยนะ ไม่ต้องไปใส่เยอะ ก็เป็นวิธีการชำที่ง่ายๆนะครับ เน้นสำคัญเลยก็คือการต้องเอากิ่งมาผึ่งไว้ก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนมาปักชำ รับรองว่ามีรากออกมาแล้วก็ไม่เน่านะครับ สวัสดีครับ